จ้าสวัสดีจ้า
ก็เข้าอยู่ดี
กินสปาเกตตี้ค่ะ
แม่งเจอแล้วหนอนบ่อนไส้ทีมโก
เขาบอกว่า ควันหลงควันหลง ความเพลง
โอ้นี่ก็อุ้ยเหี้ย
มาจ้ะมา โอ้หลานเบาเสียงดังๆอ่ะอ่ะ อือหือ
มึงเห็นคุยอะไรวะ มึงเห็นคุยอะไรวะกูอยากรู้จริงๆหรือนี่
อือหือ อร่อยค่ะ แซ่บค่ะ
หรือนี่คือหนอนบ่อนไส้ของทีมฉันวะ
ก่อนนอน <laughs>
เฮ้ย มึงก็เคยเป็นสไตรเกอร์มาก่อนเหรอวะ
หลานชายมันเล่นเกม
ฉันเอง ไคเซอร์อิมพัก
เล่นเกมกับเพื่อนเขา มันอยู่ในห้องนู้น
ทำไมอ่ะกูอยากทำแต้มเนาะอยากทำแต้มกูอยากทำแต้ม กูอยากเอาหน้านิดหน่อย
อืม
โอ้ยเหี้ยตกใจมึงซ่า ทำไมมึงไม่ได้บาโลบาโลคิววะ กูได้หลายรอบจัดไอ้เหี้ย นี่แหละว่า1%ที่เขาว่ากันไอ้เหี้ยหาง่ายชิบหาย อุ้ยอย่าลากกู
อืม อืม อร่อยค่ะ
รำ ถ้าเตะไม่เข้านี่กูร้องพ่อนะเนี่ย โอ้ บังบังบังโต โอ้ยมึง เปิดใส่กันทำไม เหรอวะ <laughs> มึงก็ไม่ได้เหมือนกันแหละ เรียบร้อยมึงโดนแน่ อุ้ยเตะไม่โดนไม่เข้านะ เข้าวะ โอ้ยละมุนเนี่ย เหมือนกูเห็นภาพซ้ำของไอคิว กูเถอะ ไปแล้วมึงเถอะจาน จุบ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 จับจุบจับจุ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 บ จุบจุบจุบไปไหนอ่ะ มึงก็โดนนะเอาไปเอาไปเอาไป เย
อื้อหือ
อืม เฮ้ย
โอเคค่ะ
ส่งบอลมา
คลิปหน้าค่ะประมาณสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ไม่เข้า ส่งบอลมา